สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครู Kanyapak มันญาติอ่อน ในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องพัฒนาการของไทย สมัยรัตนโกสินทร์ ช่วงรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เจ็ดนะคะ พัฒนาการสมัยปฏิรูป รัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่เจ็ด ช่วงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปบ้านเมือง พ้นจากอาณานิคมของชาติตะวันตก การเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่สี่ พยายามพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมอารยประเทศ ยกเลิกการไม่สวมเสื้อขณะเข้าเฝ้า หญิงชายเข้าเฝ้าได้อย่างใกล้ชิด ยื่นฎีกาเสนอเรื่องราวได้ ชาวต่างชาติมาสอนหนังสือได้ การเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสต่างประเทศ ปฏิรูปการปกครอง ยกเลิกจตุสดม ตั้งที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน เปลี่ยนแปลงระบบเทศาภิบาล ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง การเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่หก ทรงรวมมณฑล มีการจัดตั้งมณฑลเป็นจังหวัด แทนคำว่าเมือง จัดตั้งดุสิตธานี ทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตย การเมืองการปกครองสมัยรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน โดยมีกลุ่มคณะราษฎร ปฏิวัติการปกครอง และสิ้นสุดการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ด้านเศรษฐกิจสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงทำสนธิสัญญาเบาริ่ง ทำให้เศรษฐกิจมีความคล่องตัว ด้านเศรษฐกิจในรัชกาลที่ห้า จัดปรับปรุงภาษี ยกเลิกภาษีอากรแบบเดิม ตั้งหอรัชดาพิพัฒน์ ทำงบประมาณแผ่นดิน พิมพ์ธนบัตร ด้านเศรษฐกิจสมัยรัชกาลที่หก ทรงจัดตั้งธนาคารออมสิน เกิดอุทกภัย ส่งผลต่อความขาดแคลนต่อประเทศ รัชกาลที่เจ็ด แก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจ ยุบตำแหน่งที่ไม่จำเป็น เพิ่มการจัดเก็บภาษี ลดเงินเข้าพระคลัง รายงานสำหรับนักเรียนในเรื่องพัฒนาการของอาณาจักรรัตนโกสินทร์ในด้านต่างๆ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ